เราได้เห็นว่า All Star X ใกล้จะเปิดแล้วฮะ อีกไม่นานนะ <laughs> คือมันจะเปิดวันที่5หรือวันที่6กันแน่ก็ไม่รู้ไม่ทราบ ไม่เข้าใจฮะ <laughs> แต่ที่ผมเห็นคือ T90ก็เข้ามาให้เราสุ่มแล้วฮะ ซึ่งเราสุ่มก็ได้หรือสุ่มไม่สุ่มก็ได้แหละ แต่แน่นอนฮะ น่าจะเหมาแน่นอนฮะไอ้ปืนที่เนี่ย แต่สิ่งที่ผมสนใจคือไอ้โคเคนเจียนี่มากกว่าฮะ จะเอาไปอัพพาราเฟลหน่อย หรือรอสุ่มจากตู้นี้ก็ได้ฮะ ไอ้คลังแสงอาวุธอันนี้ก็ใกล้จะไปเหมือนกันนะ คือมันไปพร้อมกับไอ้ฮีกระสุนเชี่ยนี่ด้วยไง มันมีแบบปกติกับไม่ปกติ ซึ่งเรารู้เลย ปกติของเขาคือยังไงอะ น่าจะแบบเนี้ย คือเอาไว้สักอันหนึ่งอะ สักอันหนึ่งในนี้ <laughs> และก็ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายฮะ หมาป่ายิงหัวผมหาย เอาออกเยี่ยวเหรอ น่าอยู่ครับเลยแหละ ใช่ไหม หายิงหัวนั่นเหี้ยอะไรนะ ไม่รู้ บทจุดสูงสุด แมปอะไรวะนะ <laughs> ผม3 นาที ลองหน่อยแล้วกัน <laughs> แบบตรงๆอีกแล้ว ขอลองตรงๆหน่อย ตรงๆเป็นไง มันต้องการสาวจริงวะนี่ ทำไมมันเป็นหงวะ <laughs> ออสตา เออเชี่ย นึกขึ้นได้ว่าแมปปลูกผักมันก็จะอัปเดตวันเสาร์นี้ เซิร์ฟอย่าล่มเหอะไอ้เหี้ย เซิร์ฟล่มพีผมร้องอะผมร้องเลย โอเค น่าจะได้เล่นแล้วแหละนะ ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกแปลกๆวะนะ มันเหมือน โอ้ เฮ้ย มึงทำอะไรกูไอ้เหี้ยนี่
Tung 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 sahur.
เฮ้ยเดี๋ยว นายมันคุ้นๆนะ skin ใหม่เหรอ skin ใหม่เหรอ อะไรนะ ซื้อว่าอะไรนะ คุอะไรสักอย่างเนี่ย เมื่อกี้ยืนนิ่งเกินเนี่ย โดนลากหัวคม โอ้โห อยากได้ skin นั้นบ้างอะ โอ้โห มันคือคุงควย <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละ เห็นนะ
Tung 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 sahur.
อือหือ จุดเขาคืออะไรนะ โอ้ยไกลไป
Tung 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 sahur.
อืม
Tung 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 sahur.
แมปอะไรเนี่ย
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
แมปอะไรเนี่ย เอาอะไรอะไรอะไร
Tung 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 sahur.
เจ็บนะ เจ็บนะ เราเลือดต้อง 3,000
Tung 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 sahur.
แตกไหม อยู่ไหน อยู่ในบ้านเหรอหืมสวัสดีจ้ะ
Tung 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 sahur.
แตก ไหม คือมึงยิงเข้าหัวกูเกินไปแล้ว
Tung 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 sahur.
แล้วตัวท้ายไหน โอ้เรียบร้อยตายเลย เพื่อนจัดการดิ เออ สรุปว่าเสื้ออะไรอะไอตัวคุมคุม เสื้ออะไรวะ เออ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจเพราะงั้น ไม่เล่นต่อฮะ เพราะมันคือแมปเดิมที่มี skin <laughs> มี skin ตอนนั้นน่ะโอเค ประมาณนี้แหละนะ